บเจ้าค่ะ
แซ่บอะไร
แซ่บอีหลี
แซ่บ
แซ่บอีหลีไหน
มีไดด้วยเหรอ
มีไหนไหนแซ่บเขาลืมใจให้เองด้วยเหรอเดี๋ยว
อันนี้ เรียวสุรินทร์ใช่ไหม
อันนี้เรียวสุรินทร์ไหน
นู่นอ่ะ
เรียกสุรินทร์บอก
จ้าเรียวสุรินทร์จ้า ปลานิลกระเดากระเดานะจ๊ะกรุย
แกต้มกี่รอบ ต้มกี่รอบ โอ้ชื่อแล้วแกได้เลยจ้าโอเค
มาเอาอะไรเรียกมาเอาอะไรสวัสดีไงสวัสดี
จ้า สวัสดี
อันนั้นอะไรป่ะ
มาเอาอะไรถาม
ตังย่า
มาเอาอะไร
ขี้เหล็กอ่ะ
ค่ะ
มากับใคร มาเอาอะไร
เอาตังค์
พอมีตังค์
เอาตังค์นี่เอาตังค์เนี่ย
มามีไป
อ่ะ
20 บาทใช่ไหม
ไป มาน้ำเทแม่เลย เทใส่นี่ด้วยเทใส่นี่ด้วยอ้าว
เดี๋ยวเราออกจากฝั่งนี้แล้วเราจะไปฝั่งนี้กัน
อะไร ฮะ ไม่มี20หรอก เอาตังค์ให้แม่ด้วยเหรอพ่อมาอย่าง ได้ไหม ฮะ
ทุกคน
เออบอก
อะไรอ่ะ
ด้วยเพชรไปช่วยเกียรติใครเพชรไปช่วยเกียรติมาเอาอะไรนี่กูถาม
เอาตังค์ โอ้หน่อไม้อันนี้ครับ
เอาเลยลูกอ่ะ ไป นี่นะทุกคนไป เนี่ย
ก็มันติดอันนี้ก็ใส่ดีๆก่อนสิ
ดักแด้ ทุกคนนี่คือบรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะ ตลาดสดเมืองสุรินทร์ในรอบเย็นนะคะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะ นี่เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ผักพื้นบ้านผักป่าอาหารพื้นบ้านในตลาดเมืองสุรินทร์ของเรา นะคะ ง่วงแล้วเพื่อนกินกาแฟยังง่วงอยู่เลยนะคะ คุณมาสุรินทร์อยากกินส้มตำก็ ไม่ต้องซื้อเป็นลูกนะทุกคนซื้อที่ขูดไปเลย นะคะ
มาสุรินทร์ต้องกินสุรา
ใช่บอก
เป็นเทวดา ตารู้ว่าไง พี่ดามาสุรินทร์ไม่กินสุราเป็นมาสุรินทร์
<laughs> โอ้ยเนาะ
ถ้าใครไม่กินเป็นเทวดาจริงนะ
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเดินต่อนะ หิวน้ำมากๆเลยสิ บักขอบ่เหมือจ้าเทียพี่น้องเจ้าว่าเกิดอยู่หมองใดพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ลูกขอนะทุกคน เอาไป ผักดองผักดอง บักหงก็มีนะคะบักหง มะละกอค่ะมะละกอ ถุงละ20 20นะคะ ขาวนะคะ ไป มะนาวมะนาว โอเคนะคะ นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอยู่ตรงยายสวัสดี28ท่านด้วยนะคะวันนี้ยายมี เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเป็นอะไร น้ำพริกนะคะ มีแกง ยายมีลาบปลาดุก
ลาบปลาดุกเด้อมื้อนี้เด้อ้
ลาบปลาดุกเด้อมื้อนี้เด อ ว่า ลาบปลาดุก หอยใหญ่ลาบปลาดุกต้มปลา
จ้าปลาดุกค่ะ
ปลาดุกกับปลาดุกนะคะทุกคน เนี่ย เอ้ยนะคะเนี่ย เป็นตาแซ่บนะคะพี่น้องว่าแบบ
แซ่บอร่อยจ้า
แซ่บอร่อยแซ่บอร่อย
เอาพริกมาให้แน่คุณนาย10 บาทจ้า
<laughs>
อันนี้จะจ่ายสด 10 บาทตามมาจะจ่ายอยู่นี่
ลาบปลาดุกนะคะ สวัสดี 32 ท่านด้วยนะคะอันนี้ของคุณแม่ที่ขายลาบนะคะทุกคนร้านอยู่ตรงนี้วันนี้แม่เขามีลาบปลาดุกนะคะแกงหอยลาบปลาดุกแกงขี้เหล็กนะคะ
ตามมา นี่ เดี๋ยวใส่คุณนาย อ๋อ มันเกินเราเลย
คั่วกบหรือเปล่าไม่รู้ต้มปลานะทุกคน
ไม่ได้
เนี่ยก็จะนั่งอยู่ตรงนี้เด้อของยายนี่
จ้า
นะคะ
หัวอะไรลูก
ถุงละ40 บาท FC ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ
จ่ายเด้อ10 บาทเหลือแต่แค่พวกยังไง
แล้วเราขอเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันแวะมาก็มาซื้อลาบปลาแกงปลา
จ้ารับปลาดุกจ้า
ถุงละ40 บาทอยู่ตรงนี้นะคะยายที่นั่งขายอยู่ตรงนี้แหละยายงามๆนี่แหละนี่
อุ้ย
โอ้ยเนาะมันทุกคน พรุ่งนี้หนูไม่ได้อยู่หยอกยายนะหนูไปรับปริญญาหลานก่อนพรุ่งนี้
อาจารย์อยู่กรุงเทพเหรอคะ
ไม่ค่ะอยู่รับอยู่โคราชเนี่ย
อ๋อรับอยู่โคราชจ้า
แล้วเราเก็บ ไฮไลท์ให้ชมนะคะแวะมา
ไป รับให้ลูกชายอยู่กรุงเทพ
นะคะ
เดี๋ยวก่อน
โอเคนะคะแม่ นะคะก็เก็บไฮไลท์ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะลาบปลามี
ลาปลามีค่ะ